ทับทิมกรอบค่ะเยลลี่สีแดงค่ะ
วุ่นวายเนาะเป็นคนเรื่องกินเรื่องแบบซีเรียสขนาดนั้นเหรอวุ่นวายว่ะ
เอออร่อยอืม น้ำจิ้มแซ่บอยู่เฮ้ยเฮ้ยของเล่นอ่ะ
ไม่ได้กิน
เอ้า ทำไมยังไม่กินอ่ะ
อิ่ม สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องสามีแห่งชาตินะครับวันนี้เรามาอยู่ที่
ห้วยขวา
โอ้โหหิวยัง
งตลาดกลางคืนมาตะลุยกิน
<laughs>
พร้อมแล
พ้ร้อมแล้วเหรอพร้อมแล้ว
ว เออโยกเขาทำไมอ่ะ
จะได้หิวหิวไง
เออเออหิวแล้วจะไปกินอะไรบ้างล่ำลือว่าที่นี่ของกินอร่อยมากแล้วก็ของกินเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไปกิน
เออ
ลุย
กินลุย
ไปเลย
<laughs> ไปไปไป เอาอะไรนะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อกี้เราสั่งข้าวขาหมูหนังล้วนไปอีกหนึ่งข้างโต๊ะเขาเพิ่งสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาจะกินอีก
มาก
เอาเขาอีก
มันต้องโดนอร่อยไหมไม่รู้เดี๋ยวมาลองแต่ว่าข้าวขาหมูอร่อย เพิ่มอีกจานหนึ่งนิดๆหน่อยๆ
วันนี้แค่ร้านแรกนะ ร้านที่สองยังไม่ได้ไปเลย
อันนี้มันนิดเดียวจานหนึ่งมันนิดเดียวเอง
รอดูเลยมาแล้วมาแล้ว เอ้ามาแล้ว โอ้หนังล้วน
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะเมี่ยงยำยำ
โอ้ยแค่เห็นก็อิ่มแล้ว
เอากินไปก่อนดิ
ไม่กิน
เอออร่อย ดีเฮ้ยนึกว่ามะม่วงนอกฤดูมันจะไม่อร่อยนะเนี่ยอร่อย
กินกี่ไม้เอาอะไรบ้าง
เอาไข่ปลาหมึกใหญ่สองไม้ไข่ปลาหมึกเล็ก สองไม้ แบบเนี้ยค่ะ เอากินแก้วแล้วกันค่ะสี่แก้ว
เอาแก้วดีกว่าครับ ได้แล้วน้ำมะพร้าวเหยียบตีน เขาไม่ได้เอาไว้กินนะ
แก้วนี่ เอาไปทำอะไรล้างหน้าว่าแล้ว
ล้างหน้า มุกเจนวาย
ฉันว่า
ใส่ด้วยกันดีครับ
อ๋อถ่ายด้วยกันไหมคะ ทับทิมกรอบค่ะแล้วก็เอาเอาเยลลี่สีแดงค่ะ มันสับปะรดเหรอเอาเอาสีเหลืองก็ได้ค่ะ เอาน้ำกะทิค่ะ
กินถ้วยเดียวคุ้มเลยนะไม่ต้องใส่ถ้วยใส่กะละมังมาเลยดีกว่า มันยังสั่งต่อได้เอานู่นเอานี่กันดูดิ
เขาสั่งสองเลยดีไหม หรือว่าค่อยเดินมาสั่งใหม่ จะได้รู้ว่าอะไรอร่อย
วุ่นวายเนาะเป็นคนเรื่องกินเรื่องแบบซีเรียสขนาดนั้นเหรอวุ่นวายว่ะ
อ้าวเอาอะไรสั่งเลย
แล้วเราไม่เข้าไปกินข้างในกับเขาอะ
ไม่มีที่นั่ง
โต๊ะเต็ม
โต๊ะเต็ม
กินเสร็จอะแล้วก็ล้างให้เขาด้วย
บ้า
เป็นไงบ้าง
ให้เคี้ยวก่อนได้ไหม ร้านนี้มันแจ่มไงพี่ร้าน เอออร่อยดี เฮ้ยของแป้งอ่ะ
ไม่ได้กิน
เอ้า ทำไมยังไม่กินอ่ะ
อิ่มใครจะกินหมดเราโหอิ่มตั้งแต่ชาร้านแรกแล้ว
ทำไมเขาถึงเรียกทับทิมกรอบว่าทับทิมกรอบอ่ะใครรู้บ้าง
ก็เวลากินเนี่ยมันนุ่มหรือมันกรอบอ่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าทับทิมอ่ะ อ๋อทำไมเหมือนทับทิม
ก็มันเหมือนทับทิมไง
แล้วใครเป็นคนคิดอ่ะ
กูเองนี่แหละคิดถามเยอะจังลองหาประวัติมาดิหาประวัติมา ถ้าอยากรู้หาประวัติมา
ใครรู้บ้าง
ห้าร้อยสิบบาท
นี่แหละที่เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้า
จริงๆเขาขายผักชีนะแล้วก็แถมปลาหมึกเพราะเราซื้อผักชีเยอะ
โอ้โหคาปากขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอืม น้ำจิ้มแซ่บอยู่ เฮ้ย
กินอะไรขนาดนี้ ถึงร้านก่อนเราเดินกินเพลินขนาดนี้ดู โอ้โห
หมดแล้ว
ข้าง ห้อยเป๊ปซี่
ร้านอะไรเนี่ยพี่
โจ๊กหมูทอง
มีอะไรแนะนำไหมครับอร่อยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ได้
นี่ไงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อุ้ยแต่โจ๊กเขาแบบ มันดูละมุนมากเลยอะ
เนียนเนียนเนาะ
เออ สีมันสวยเนาะมันไม่แบบขาวๆอะมันมีความเหลืองเหลืองอุ่นๆอะ
หานะว้าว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 เชื่อก็เชื่อวะ
อุ้ยอร่อยจริง
อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ
เอออร่อยจริง มันไม่จืดเนาะมันแบบ
เจ๋งว่ะ ใช่
มันมีรสชาติแล้วมันแบบกลมกล่อมอ่ะ
ใช่
อูมามิ
โอ้อิ่มกันมากเลยครับตอนนี้เนาะ เรากินกินกี่ร้านแล้ววะ
ขาหมูสิริชัยจอนปลาหมึกห้วยขวาง
แล้วก็ข้างทางอีกเพียบ
แล้วก็ไก่ทอด
ข้างทางยังไม่เหลือเลย ขนมหวาน
ขนมหวาน
โจ๊กเออเอาเป็นว่าโอ้โหมันแบบ
เทียน เอ็ม
อิ่มมากสำหรับหนึ่งมื้ออ่ะ
อุ้ยแต่ของกินเพียบมีข้าวหวานของกินเล่น
ไม่แล้วเธอควรแล้วเธอควรอิ่มได้แล้วเธอไม่ควรกินเยอะขนาดนี้
ก็นี่ไงอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนี่ไง
ไม่หลายคนถามบอกว่ากินขนาดเนี้ยวันหนึ่งอะใช้ตังค์เท่าไหร่
กินเท่าไหร่ก็หาให้ได้เท่านั้น
เออ
เออ
กูจะอ้วกแล้วเนี่ยแป๊บนึงจะอ้วกแล้ว
หาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆนะจ๊ะ ควรจะ
โอเค
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะชอบอันไหนน่ากินที่สุดแล้วใครเคยกินเมนูไหนบ้างในย่านห้วยขวางแล้วก็ใครมีเมนูไหนที่ไหนแนะนำอีกก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยเดี๋ยวเราจะเป็นตะลุยกิน
กินกิน บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย